รองเท้าคู่นี้แม้คุณจะใส่มาห้าปีแล้วคุณก็ไม่อยากเปลี่ยนยิ่งใส่นานก็ยิ่งสบายเลือกใช้หนังโวคุณภาพสูงจากอิตาลีห0ึ่งร้ยเอร์เซทำได้มือโดยช่างฝีมือชาวอิตาลีนุ่มมากระบายอากาศได้ดีและมีน้ำหนักเบาสวมใส่แล้วสบายมากไม่บิดเท้าไม่กดเท้าไม่มีกลิ่นเท้าให้ถูกย่านก้าวนุ่มนวลเหมือนเดินอยู่บนก้อนเมฆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการออกแบบที่สอดคล้องกับหลักการยศาสตร์รองรับส่วนโค้งของเท้าได้ จึงได้รับการแนะนําอย่างยิ่งจากผู้เชี่ยวชาญด้านศัรยกรรมกระดูกของโรงพยาบาลกรุงเทพแม้แต่ผู้ที่มีภาวะเท้าแบนหรือบูนิโอนยังสามารถเดินได้ทั้งวันโดยไม่เหนื่อยพื้นรองเท้าออกแบบมาให้กันลื่นโปรดระมัดระวังความปลอดภัยไม่เดินลงเนินหรือตอนฝนตกส้นรองเท้าหนา2.5เซนติเมตรเพิ่มความสูงโดยไม่ลดทอนความสบายยังช่วยเสริมบุคลิกภาพแฟชั่นที่เข้ากับทุกสไตล์ไม่ว่าจะจับคู่กับะโปรงหรือกางเกงดูดีมาก สามารถปรับให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้รับคำชื่นชมอย่างกว้างขวางจากผู้บริโภคตอนนี้ขายตรงจากโรงงานราคาพิเศษสาวๆที่ชื่นชอบรีพลิกที่ลิงด้านล่างวิดีโอเพื่อสั่งซื้อเลยค่ะ